ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบุรีรัมย์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบุรีรัมย์ มีศิลปะแบบขอมโบราณที่เลียนแบบมาจากปราสาทหินพนมรุ้ง เพื่อเป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์และตัวตนของชาวบุรีรัมย์ ลักษณะของศาลหลักเมืองจะเป็นเหมือนองค์ปรางที่มียอดทั้งหมด 5 ชั้น แต่ละชั้นประดับกลีบขนุน และเทพประจำทิศเพื่อปกป้องรักษาทิศต่างๆ องค์เรืองธาตุเป็นที่ประดิษฐานพระหลักเมือง ชักมุมออกเป็นสี่ด้าน อันเป็นความหมายถึงการกระจายความเป็นหลักฐานความมั่นคงออกไปทั้งสี่ทิศ ส่วนยอดศาลพระหลักเมืองติดตั้งรูปดอกบัว ภายในตัวศาลได้ตั้งเสาหลักเมือง ตรงกลางองค์ปราง พร้อมกับอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันให้บ้านเมืองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้านข้างศาลหลักเมืองยังมีศาลเจ้าจีน เพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้มากราบไหว้ในบริเวณเดียวกัน บริเวณศาลหลักเมืองนี้เคยเป็นจุดที่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ใช้เป็นจุดพักรบ และเห็นว่าบริเวณนี้เป็นทำเลที่เหมาะสม มีสระน้ำ มีต้นแปะขนาดใหญ่ เลยโปรดเกล้าให้ตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองแปะ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองบุรีรัมย์ ศาลหลักเมืองตั้งอยู่ที่ถนนจิระ ติดกับวัดกลางพระอารามหลวง และห่างจากสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ 400 เมตร